โอเคนะครับ กลับมาอีกแล้วนะ ในส่วนของการสร้างเงินสร้างรายได้นะครับ จากแอป Xworld เนาะ ซึ่งแอปนี้นะครับสามารถเล่นได้ทั้งใน iOS และแล้วก็ Android นะครับ สำหรับใครที่ใช้ iOS ก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนะครับ เพื่อไปโหลด Telegram นะครับ แล้วก็สามารถเล่นได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งแอปนี้นะครับทำงานทำเงินยังไงนะ แล้วก็จะมี ขั้นตอนการถอนหรือฟังก์ชันอะไรนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เขามีกลุ่มในส่วนของการ เข้าร่วม KOC นะล่าสุดนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมนะตัวนี้สามารถดูคลิปนี้ให้จบได้นะครับ เดี๋ยวท้ายๆคลิปแอดจะสอนวิธีการ เข้าร่วมนะครับ ในส่วนของ แอปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการสะสมเหรียญบิวนะนี่ตัวนี้ที่เราได้จากการเข้ามาเล่นนะครับทุกวันเนาะก็แล้วก็จะมีเหรียญ เอ ไอ นะครับที่เราสามารถดูได้เนาะนี่ซึ่งในส่วนของเหรียญตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ เอ ไอ Agent นะ ที่โดดเด่นนะครับแล้วก็นี่ก็จะมีบางเหรียญก็จะบวกขึ้นมาเยอะเลยนะนี่อย่างเหรียญลูฟี่นะ เหรียญอีลอนโหมดหรืออะไรต่างๆนะครับเนี่ยเหรียญซูวีเฟกนะเราสามารถกดเข้าไปนะ สมมติถ้าเป็นเหรียญซูวีเฟกนะครับเราสามารถ ดูรายละเอียดได้นะว่า ในส่วนของเหรียญนะเนี่ยก็จะมีการซื้อขายการขุดหรืออะไรต่างๆนะครับเรากดรับทราบเนาะตัวเนี้ยเหรียญก็อาจจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนาะตามตลาดเลยนะตัวเนี้ยมูลค่าก็ขึ้นลงขึ้นลงตามตลาดเลยนะครับถ้าถ้าเราสนใจเหรียญอ่าอย่างเช่นเหรียญลูฟี่แล้วกันนะครับเรากดเข้าไปเนาะ ในส่วนของเหรียญลูฟี่นะครับอ่า เหรียญลูฟี่โกเนี่ยวันนี้ก็บวกประมาณ น่าจะบวกนะนี่ประมาณนี้ก็จะมีราคาสามารถดูได้นะ เนี่ยตั้งแต่เปิดตัวมาเหรียญตัวนี้ไม่ลดเลยนะเราสามารถกดกำลังขุดนะครับเพิ่มช่องการขุดได้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีบอกนะว่าเราสามารถซื้อพลังงานขุดมินิได้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราชำระนะครับในส่วนของ พร้อมเพย์ธนาคารหรือจะเป็น True Money Wallet นะครับสามารถเลือกได้เลยเนาะเนี่ย ก็จะประมาณสามเหรียญ ยู เอส ดี นะก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับเนี่ยประมาณนี้ ก็จะมีช่องทางการชำระเงินประมาณนี้นะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของการซื้อพลังงานการขุดเนาะซึ่งตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนเราไม่ไม่ต้องซื้อในส่วนของตัว X-Spike เนาะก็จะเป็นการขุดเหรียญนะครับ แต่อาจจะขุดได้มากขุดได้น้อยนะครับแล้วแต่กำลังการขุดของเราเนาะเนี่ยมันก็จะมีเหรียญแวนโกหรือแวนอะไรมาใหม่นะ เนี่ยเหรียญอีลอนโหมดเนี่ยก็ จะลบก็มีนะเดี๋ยวบางเหรียญอาจจะบวกนะครับนี่ประมาณนี้ส่วน X-Spike ตัวนี้นะครับเราสามารถยังคงซื้อได้อยู่นะครับในตลาดจะมีการปล่อยเช่าหรือสามารถกดเข้าไปดูราคาในตลาดได้แล้วก็ตรง ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการอัปเกรด ในส่วนของ ตัว X-Spike ของเรานะตัวนี้เราสามารถเล่นฟรีได้นะครับเนี่ย ก็จับบวกกันไปเรื่อยนะครับเลเวลแต่ละตัวเนี่ยก็จะผลิตเหรียญบิวออกมาให้เรานะครับเออไม่ใช่เหรียญบิวดิก็จะเป็นเหรียญคริสตัลนะครับคริสตัลออกมาให้เราเนาะเนี่ยแล้วก็เหรียญคริสตัลตัวนี้นะครับไปทำการ เข้าร้านค้านะครับแล้วก็ทำการซื้อได้นะเนี่ยซื้อแต่ละตัวได้นะซึ่งแต่ละตัวก็จะผลิตพลังงานออกมาให้เรานะประมาณนี้นะครับ สมมติอ่ะ หนึ่งก็คือบวกกับไปหนึ่งนะครับเนี่ย ก็เล่นไปอย่างนี้นะ ต้องขออภัยด้วยโทรศัพท์แอดแลกนะ อาจจะไม่ได้เลื่อนปื๊ดเลื่อนปื๊ดนะประมาณนี้นะครับ อ่ะส่วนใครที่อยากจะซื้อ X-Spike ก็ยังหาซื้อได้อยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของ X-Spike เนี่ยบางตัวก็อาจจะมีมูลค่าสูงถึง สองร้อย World หรือ สองพัน World เลยนะครับ ซึ่งการซื้อครั้งแรกเนี่ยเนี่ยเขาก็จะบอกรายละเอียดด้านล่างนะว่าเหลือกี่ตัวนะครับอะไรยังไงนะเราสามารถกดสร้างสรรค์นะเนี่ยตัวเนี้ยก็ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะครับประมาณ หกร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้มันก็จะเป็นการสุ่มมาให้เราเนาะในส่วนของตัวที่เราจะได้นะครับประมาณนี้เนาะ ก็สามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของการชวนเพื่อนนะครับก็ยังสามารถเชิญได้อยู่นะครับ เราสามารถกดปุ่มเชิญนะครับ แล้วก็ตอนนี้ในส่วนของ X World เนี่ยเขามีกิจกรรมในส่วนของ การสมัคร เค โอ ซี เนาะก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มนะครับเนี่ย เราสามารถคัดลอกนะครับเนี่ยเชิญตอนนี้นะ แล้วก็หากเรากดไปนะครับ มันก็จะมีลิงก์นะครับมาให้เราแชร์ไปตามกลุ่ม Facebook กลุ่ม Message หรือกลุ่ม ไลน์ อะไรต่างๆนะครับ สามารถแชร์ไปได้ นะครับเนี่ยก็จะมีรางวัลสำหรับใครที่เป็นสายชวนเพื่อนด้วยนะครับเนี่ย ประมาณนี้เนาะ อ่ะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว แอดจะขออนุญาตอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะส่วนการถอนนะเราสามารถกดถอนได้เลยนะครับนะก็จะมีการเติมการถอนนะครับก็จะมีเหรียญนะครับที่เรามีเนาะ เราสามารถนำเหรียญบิวตัวนี้ไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็ถอนเข้าธนาคารได้เลยนะครับ หรือจะถอนเข้า True Money Wallet ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวไม่พูด ให้เป็นการเสียเวลานะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่อยากจะเข้าร่วมในส่วนของกลุ่ม เค โอ ซี นะครับต้องบอกว่ากลุ่มนี้ สำหรับใครที่อยากจะเข้านะตัวนี้ก็สามารถดูคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนของการสมัครในส่วนของ เค โอ ซี นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดลิงก์เข้ามานะครับ ก็จะมีให้เรากรอกนะครับ ในส่วนของชื่อที่อยู่นะนี่คุณชื่ออะไรนะครับ สามารถกรอกชื่อนะเป็นภาษาอังกฤษเนาะเราก็กรอกไปเนาะแล้วก็กรุณาส่งบัญชี Telegram นะครับ หรือว่าบัญชี ไลน์นะครับของคุณเนาะไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์เนาะส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็นหมายเลข ยู ไอ ดี นะครับของแอป Xworld เนาะของคุณคืออะไรนะครับสิบหลักเราก็คัดลอกแล้วก็มา กรอกนะครับแล้วก็กดส่งได้เลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตกรอกให้ดูสักครู่แล้วกันนะครับ หลังจากที่เราส่งไปนะครับนี่เขาก็จะเขียนว่า สมัครเรียบร้อยนะครับ เราได้ทำการบันทึกนะครับในส่วนของคำตอบของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับการเข้าร่วมในส่วนของ เค โอ ซี ตัวนี้นะครับจะมีรางวัลนะครับเราสามารถติดตามได้ใน Telegram เลยนะครับ เราเข้ากลุ่ม Telegram ไปโหลดมากดลิงก์เข้ามานะครับ หรือผ่านช่องทางอะไรต่างๆเข้ามาเนาะเดี๋ยวแอดจะให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสมาชิกหรือว่า Member นะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับในส่วนของ เค โอ ซี นะครับ X World Thailand เนาะตัวนี้ก็จะมี รายละเอียดนะเราสามารถเข้ามาดูได้นะครับนี่ ก็จะมีการแจกโค้ดเนาะสามารถ อ่ะเข้ามาดูได้นะครับนี่ก็จะมีเหรียญบิวนะครับที่ เราสามารถนำโค้ดนะครับไปใส่ได้นะครับ ส่วนโค้ดของช่อง เอ่อเรานะครับก็จะอยู่ใต้คลิปใต้ description อีกทีนะครับ สามารถนำ new code ไปกรอกได้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของสมาชิกในกลุ่มนะครับก็จะมีแต่คนไทยเลยเนาะนี่ก็จะมีรายละเอียดบอกแล้วว่า อ่า World Daily อ่า Week อ่า ก็จะเป็นในส่วนของ รายได้นะครับที่เราจะได้รับเนาะเป็นโบนัสนะครับนี่ เขาก็จะบอกนะว่า Xworld นะครับได้จ่ายเงินค่าตอบแทนรายสัปดาห์ให้กับ เค โอ ซี แล้วนะครับ สำหรับรอบวันที่สี่นะครับเดือนแปดเนาะถึงวันที่สิบเดือนแปดนะครับ ตัวนี้นะครับก็ขอแสดงกับทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมในส่วนของกิจกรรมเนาะ อ่ะก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับใครที่ อยากจะเข้าร่วมกลุ่ม เค โอ ซี นะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิป เข้ามาสมัครได้เลยเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของ คลิปวิดีโอนี้ใครที่ดูอยู่ก็ฝากเลื่อนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะสร้างรายได้ หรืออ ทำเงินนะตัวนี้ก็สามารถดูคลิปแล้วก็ประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากที่เข้ามารับชมครับ